คุณอนุจิตร สกุลอมร เชียร์จนดัง ดังทะลุฟ้า แต่น้องก็จากไปเสียแล้ว เพราะฉะนั้นสักเดี๋ยวผมจะร้องเพลงอาลัยหนังสุทิพย์ให้ฟัง นี่เดือนหน้าขึ้นมาอัดเพลงนี้แล้ว เทปมีวางทั่วภาคใต้ โอ้ย โอ้ กูเรื่องร้องเพลงนี้กันไปรอด อันมึงเห็นไหม เดือนที่แล้วกูไปบ้าน ส.ส. ชินวร จังหวัดนครศรีธรรมราช ส.ส. ชินวร พอกูได้ยินกูร้องเพลง วักมือปานนี้เลย เรียกไปเอารางวัล แกว่าไปร้องให้พ้นหมาแกหลับ <laughs> เพราะฉะนั้นสักเดี๋ยวทุกคนเสียใจแก่หนังสุทิพย์จากไป ชาวใต้รู้จักและรักหวงหนังสุทิพย์ มึงร้องเพลงอาลัยหนังสุทิพย์ให้ฟัง เพี้ยนไปมั่งขออภัย เพราะเสียงดังมาก รบกวนรอบข้างเลย ติดตามฟังจากกระผมพี่น้องครับ อาลัยหนังสุทิพย์ครับ วงการหนังควันยังกระเจิง สุทิพย์ลูกทุ่งบันเทิง จากไปหัวใจสลด ข่าวแพร่กระจาย หญิงชายพากันรันทด ทำไมเขาจึงเหี้ยมโหด ดับอนาคตคนดี ชนชมมานานผลงานแสดง เหตุใดฟ้าดินจึงแกล้ง จากไปทั้งไม่ถึงที่ เขาผิดอะไร ลงโทษกันได้เพียงนี้ สวรรค์ไร้ความปราณี บอกฉันทีฆ่าเขาทำไม ลูกคู่หลายคน ฝากชีวิตกับเขา หลายคนต้องเศร้า ไม่รู้จะไปพึ่งใคร ต้องนั่งคอตก ทุกคนอกสั่นขวัญหาย หนังสุทิพย์มาตาย หลายคนวุ่นวายสับสน เทพสรวงสวรรค์ไม่ว่าชั้นไหน โปรดรับวิญญาณเขา ไป อย่าให้มีความหมองหม่น มาเกิดไวๆ มาเป็นขวัญใจปวงชน พวกเรานายหนังทุกคน อุทิศกุศลให้ไป ขอให้ดวงวิญญาณน้องหนังสุทิพย์ลูกทุ่งบันเทิงจงไปสู่สุข ชาวใต้ทุกคนเสียใจ โอ้ มาเกิดไวๆ น้อง ทุกคนยังรอคอย กว่าจะได้เพชรเม็ดงามสักเม็ดหายาก ใจหาย ลูกคู่หลาย ฝากชีวิตกับเขา หลายคนต้องเศร้า ไม่รู้จะไปพึ่งใคร ต้องนั่งคอตก ทุกคนอกสั่นขวัญหาย หนังสุทิพย์มาตาย หลายคนวุ่นวายสับสน เทพสรวงสวรรค์ไม่ว่าชั้นไหน โปรดรับวิญญาณเขาไป อย่าให้มีความหมองหม่น มาเกิดไวๆ มาเป็นขวัญใจปวงชน พวกเรานายหนังทุกคน อุทิศกุศลให้ไป ใจหายแม่โอ้ย ครับ ก็ขอบพระคุณพี่น้องชาวใต้ทุกท่านครับ เสียงอาจจะรบกวน หนังอาจจะไปไหนพี่น้องเออครับ ถ้าใครอยากอีซื้อกระทิงให้นายหนังไม่ต้องเกรงใจนะครับ <laughs> ใครอยากซื้อยาสูบไหมครับ ยินดีรับโดยความเต็มใจครับ พวกเราเดินทาง ถือว่ามึงมีความสามารถ มีความสามารถไปกันแล้วพวกเราว่า ตั้งใจเด็ดขาด มา อพยพ ไม่ได้อยู่ทำผีไร ตั้งใจไปตายเอาดาบหน้าดีกว่า อยู่ไปก็ไม่มีความหมาย โอ้ย อะไรเนี่ย เด็กอะไรขนมกินไม่หมดแล้วพามาทิ้งไว้ข้างตู้ลำโพง โอ้โห ขนม เอ้า เก็ดแม่มขี้ ว่าตกลงใจแล้วนี่ราษฎรในท้องที่ อยู่ไม่ไหวในธานี ต้องชวนกันหนีจากสถาน เก็บข้าวของเท่าที่มีไว้ในเรือนบ้าน ว่าจูงมือบุตรฉุดมือหลาน รีบผ่านมา งอไปใต้ดาบหน้าละพี่น้อง ว่าถ้าหมดทาง ว่าไปใต้ดาบหน้าถ้าหมดทางแล้วมองมั่งไม่สมขาด ว่านี้ด้วยปรารถนา จูงลูกเมียเดินคลอเคลียน้ำตา ตัดเข้าสู่แนวพนา หนีจากพาราทานตะวัน ว่าตัดเข้าสู่แนวพนา หนีจากพาราทานตะวัน
น้องเป็นสาวมาก็หลายปีแล้วยังหาไม่แฟนที มันหนาวใจ มันหนาวใจ จากเรือนจากชานละไกลบ้านไกลช่อง เคยมีคนมาจีบน้อง ไม่ชอบใคร ไม่ชอบใคร เมืองตรังกระบี่นครศรีภูเก็ต ที่เคยชวนน้องไปแม้ น้องไม่ไป น้องไม่ไป เจอกันแป๊บเดียวละชวนเที่ยวภูเก็ต พอผู้ชายขี้แท้ เสียดายไง เสียดายไง ฟังเพียงเสียงท่อ แต่ว่าล้อไม่หมุน เมื่อวานก่อนละทอดทุน สักคนใจ สักคนใจ ได้มาเจอพี่ละใจดีใจทาง อยากรู้จักว่าใจบ่าวยาวเท่าใด แลตา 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 น้อยแม่ ได้ มาเจอพี่ละหล่อดีหล่อแดง คนหล่อๆ มีขี้แทน มีบ้างไหม มีบ้างไหม หากแม้นว่ามีจะรักพี่ ลองดูจะมันกว่าไม้แหย่หู สักเท่าไหร่ สักเท่าไหร่ แหย่หูมันดี ถ้ารักพี่มันว่า น้องจะขอสัญญา ไม่รำไร ไม่รำไร จะพะลองก็แกงและหินแดงหินดำ จะลอดช่องลอดถ้ำ น้องก็ไป น้องก็ไป ระนองพังงาละ ว่าภูเก็ตละน้องอีไปให้แม่น จงเชื่อใจ จงเชื่อใจ แต่ต้องเข้าทั้งตรอกและออกประตู ประเพณีคงรู้แบบไทยไทย แลตา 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 น้อยแม่ ได้มาเจอพี่ละหล่อดีหล่อแดง คนหล่อๆ มีขี้แทน มีบ้างไหม มีบ้างไหม หากแม้นว่ามีจะรักพี่ ลองดูจะมันกว่าไม้แหย่หู สักเท่าไหร่ สักเท่าไหร่ แหย่หูมันดี ถ้ารักพี่มันว่า น้องจะขอสัญญา ไม่รำไร ไม่รำไร จะพะลองก็แกงและหินแดงหินดำ จะลอดช่องลอดถ้ำ น้องก็ไป น้องก็ไป ระนองพังงาละ ว่าภูเก็ตละน้องอีไปให้แม่น จงเชื่อใจ จงเชื่อใจ แต่ต้องเข้าทั้งตรอกและออกประตู ประเพณีคงรู้แบบไทยไทย แลตา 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 น้อยแม่
เจ้าชายแล้วในวงสุริยันเที่ยวดันด้นอยู่ใน พี่ทองนาที่แถวไพรศรี เวลาล่วงผ่านมา 15 ปี ไม่พบป่าชนนี ว่าจีพระทัยงอน้องจันก็มาพราก มาจากไป น่าสงสาร พี่ทองครับ ครับ ก็เป็นเวลา 10 กว่าปีที่เสด็จแม่ได้พาผมและก็น้องจันทราทิพย์ออกจากนครทานตะวัน เพราะเสด็จพ่อไปหลงรักนางกากีผู้หญิงชั่ว แล้วก็มากลางป่าพนาไพรมาเจอยักษ์ตกใจวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทาง น้องมาเจอยักษ์ที่กลางป่าตกใจยักษ์วิ่งหนีไปคนละทิศคนละทาง หม่อมแม่พิมพาวันและก็น้องจันทราทิพย์ตอนนี้เราไม่ได้ทราบเลยว่าอยู่ที่ไหน เราไม่ได้ทราบ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าเสด็จแม่จะได้พบภัยอันตรายไง แล้วก็ถ้าเจอน้องสาวเนี่ย องค์หญิงจันทราทิพย์จะต้องเจริญวัยเข้าสู่ความสาว เพราะตั้ง 10 กว่าปีเลย ถ้าเจอน้องคงจะจำน้องไม่ได้แล้ว โชคดีที่ผมมาเจอพี่ทั้งสามนะนี่ ครับ ผมอุตส่าห์สละภาระทางบ้านออกจากบ้าน แล้วก็บุกป่าพนาไพรไปกับน้องทุกสถานที่ ตามหาเสด็จแม่และน้องจันให้เจอเสียก่อน จึงจะกลับไปสู่นคร แต่ทราบข่าวว่าตอนนี้นะ องค์พระราชามอบหมายกากีบริหารบ้านเมือง ประชาชนกำลังเดือดเนื้อร้อนใจอย่างแรงเลย แต่เรามีภาระจะต้องตามหาแม่และน้องกันก่อน สัญญานะครับพี่ทองว่าจะอย่าทิ้งกันนะครับ ก็บอกว่าอยู่ให้มีไฟแล้วก็ไปมีเพื่อน มีปัญหาอะไรจะต้องพูดคุยแล้วก็ช่วยกันคิดช่วยกันแก้ครับ ก็สัญญาว่าจะรักน้องตลอดไปครับ ถ้าน้องได้กินผมได้กิน ถ้าน้องสุขผมสุข ถ้าน้องทุกข์ผมทุกข์ แต่ว่าถ้าน้องตายผมลาป่วยครับ เพราะผมถือว่าเรื่องตายผมไม่หุ้นด้วยนะครับ เสียใจครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีแต่ความรัก ไม่อยากจะกลับบ้านเหรอ อยากกลับ แต่ว่าลางทีถ้ากลับบ้านแล้วเผื่อว่าปัญหาอะไรเกิดขึ้นไม่ได้มาเล่าครับ เพราะตอนนี้ทางบ้านมีปัญหามากมายก่ายกอง มึงนี่ ไอ้มีลูกสองคนเจ็บหัวตายโหง ลูกสองคน ทีนี้ต้องมาคิดเสียกัน คนเราถ้าลูกทำตัวดีก็สบาย ทำตัวไม่ดีเราก็เดือดร้อน อะไร ไอ้คนน้องมันยังชั่วเลยได้งานทำ แต่ก็ขึ้นชื่อว่าพ่อแม่เลยเข้าใจลูก แต่ลูกคนหัวปี ลูกคนหัวปีตอนนี้ก็เจ็บหัวปวด จอยหลายเรื่อง กัญชายาบ้าผงขาวอยู่ที่มัน ทีนี้เด็กได้พอติดยาแล้วแหลงกันยากไอ้แก้ว นี่ไม่ได้ <laughs> ก็บอกว่ารักวัวให้ผูก รักลูกให้ตีไอ้ทอง เพราะมึงนี่แต่แรกนี่มึงไม่เคยสนใจกับลูก ไม้อ่อนนั่นดัดง่าย ไม้แก่เขาบอกว่ามันดัดยาก จริง ผ้าป่วยเสื้อหนาวให้ความอบอุ่นกับลูกไม่ได้ พ่อแม่ต้องมีเวลาให้กับลูก จริง นี่กูยอมรับแล้ว มานึกทุกข์ใจเพราะว่าลูกกูแหลงไม่รู้ฟัง ตัวหัวปีหนูคิดว่าไม่วันๆ รบแต่เรื่องหาตังค์ซื้อกัญชา ถ้ากูจับขังราง มึงรู้ไหม ในที่สุดแม่มันไปพาออกมาแล้ว กูถือว่ากูมันเพื่อลูก ด้วยความรักเราอย่าไปตามใจในสิ่งที่ผิด เขาบอกว่ารักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี <laughs> บางคนไม่ตีกับลูก เห็นไหม ไม่ตี ฮะ ลูกขึ้นโรงเรียน พอครูตีลูกโกรธครู ไอ้พอลูกมาบอกว่าคุณพ่อครับ วันนี้คุณครูตีนุ้ย พ่อรับพร้าคมเข้าไปโรงเรียน
ไปถึงเย็ดแม่ ใครตีลูกกู ไอ้ว่าเย็ดแม่
หร้อย หร้อย เด็กหมดอนาคตเลย ก็เราตามใจ เราไม่ตี รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี อย่าตีไอ้ทอง กับลูก อย่าไปตี ครูตีก็อย่าให้ตี ทำพรือ ไว้ให้เพื่อนยิงว่า มึงเชื่อกูนะ เราเด็กทุกวันต้องตายกับลูกซองบ้านเราอะ แหลงไม่รู้ฟัง ลำบาก ลำบาก นัวลูกกวน ตายแล้ว ว่างไป ตายแล้ว พรือตาย ไข้ ไข้ 2 เดือนข้าวไม่กิน เดินไม่รอด ไข้เลย ไข้มาเลเรีย ไข้มาเลเรีย เดินไม่รอด กูไปหาหมอ กูว่า คุณหมอครับ ลูกผมไม่สบาย กินข้าวไม่ได้ จะทำไง ไม่มีแรง หมอว่าถ้าลูกไม่มีแรงให้กินรังนกดิ กลับมาบ้านกูให้กินรังนกเอี้ยงตายพ้นปะ <laughs> กินรังนกเอี้ยงตาย ตายพ้น ว่างไป เอ้ย แล้วเมียพี่ทองทำอะไร อ๋อ เมียผมตอนนี้ตายแล้ว อ๋อ นี่เมียตายแล้ว พันพรือตาย พอดีวันก่อนกูไข้แกเว้ย มึงไข้ ไข้แต่โคย เมียก็ไข้ ไอ้กูก็ทำงานไม่รอด ก็มาด่าเรื่องค่าแชร์หน้าบ้าน ว่าแล้วไก่ปีนี้เล่นแล้วตังค์ไม่ได้สักที ว่าค้างไอ้โยก เปียแล้วสูญว่า ไอ้กูว่าทำงานไม่รอด เมียน้อยเนื้อต่ำใจ เพื่อนมาด่าหน้าบ้าน ในที่สุดเมียกูเข้าไปในครัว เอากล้ำหมกโซนมาซดคลอง คลอง คลอง กินกล้ำหมกโซนฆ่าตัวตาย แกนร้อนมันกินชาดเลย กินเสร็จลับมีดตัดยางของเหลวๆ เข้าทุ่มครึ่ง ลับมีดตัดยาง เตรียมตัวลงตัดยาง ประมาณตี 2 มันตื่นยกขึ้นตัดยาง ไม่พรือ ดื้อยา เย็ดแม่ ไม่มีอาการนิดเดียว ไม่มีอาการนิดเดียวเลย ดื้อยา ดื้อยา เข้าแผ่นยางเสร็จก็มาด่าหน้าบ้าน ก็ว่า พันพรืออีเบลอเรื่องค่าแชร์ เมียว่ามันไม่ทนอยู่ให้ชาวบ้านด่า ผัวก็ทำงานไม่รอด ตัดสินใจฆ่าตัวตายแล้ว เมียกูวิ่งออกไปแค่ถนน รถ 10 ล้อชนโครม วาย ชนถูก ชนถูก เมียกูตกใจรถ 10 ล้อวิ่งเข้าป่ายาง งูเห่าขบ ขบถูก ขบถูก เมียกูตกใจงูเห่าวิ่งออกกลางทุ่ง ฟ้าผ่าโครม ผ่าถูก ผ่าถูก เมียกูตกใจฟ้าผ่า ตายได้เดี๋ยวมึง เกิดพอมันน่าตายเรียกรถชนอยู่นู่น เอ้ย ชาติเวรนาแม่เอ้ยกู พอเมียตายแล้วกันเนี่ย กูถือว่าได้มาพบน้องหงส์เลยกูก็บาย
เปียกเมียตายแล้วยังอะน้อง
เมียกูอันตายตั้งแต่แรกสมัยพายุเคเข้าจังหวัดชุมพร
ใช่
พอดีตอนนั้นกูอยู่นครศรีธรรมราชที่ปากพนัง นั่งฟังวิทยุ วิทยุว่าชาวนครระวังพายุเคจะเข้าฝั่งภายใน 3 วัน กูตกใจพายุเค เหมารถพาเมียมาอยู่บ้านพ่อลุงที่ปากน้ำชุมพร หนีพายุเค เออ พอกูพาเมียมาฝากอยู่ชุมพร วิทยุว่าประกาศเปลี่ยนแปลง บัดนี้พายุเคมุ่งหน้ามาสู่ชุมพรแล้ว ว้าย ตามเมียมึงมาชุมพร ตามเมียกูมาชุมพร กูซื้อยาหอมชนะลมสามห่อ ตามเมียมาชุมพร ใช่ เพราะกูถือว่าถ้าเมียได้กินยาหอมชนะลมต้องชนะพายุ <laughs> เพราะพายุกับลมเหมือนกัน เมียกินเสร็จกูกลับ อยู่ชุมพรพายุเข้าฝั่ง เมียปลอดภัย ตายโหง 4 วันต้องพบศพ <laughs> ว้าย เมียตายเพ โบนี่เมียตายเพ ไอ้ กูไม่เชื่อเลยวิทยุ ฝนตกแค่ไหนรู้เพ ลอตเตอรี่ออกไหรบอกไม่ผิด วิทยุ เออ เดือนที่แล้วกูเฉียงเนียนแจ๊กๆ ใช่ กูนั่งเล่นป๊อกเด้งอยู่ในครัว นายมาจับไม่บอกคำเดียว เย็ดแม่ <laughs> ว้าย หนุกกัน หนุกกัน เออ บายเฉย นี่เมียมึงตายนานแล้วเปียกนะ ตายนานแล้ว กูพอเมียตาย เผาศพเมียเสร็จได้ 2 อาทิตย์เมียมาเข้าฝัน เข้าฝันว่าให้กูบวช